ดีเจเดี๋ยวเปิดประตูแล้วก็เอาน้องลงไปด้วยนะ
ว้าวสนุกจังเลยอ่ะ
เฮ้ยดีเจ
อะไรหรอ
แล้วน้องเจเคล่ะ
ก็พ่อน้องขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรอครับ
เฮ้ยยังเลยพ่อบอกให้หนูยกน้องลงมาด้วย
นี่สนุกจังเลยอ่ะ หุยเกมนี้แบบสนุกอะ
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวทะเล
เนี่ย
เอ้าดีเจ ดีเจ
สนุก
ดีเจ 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 เฮ้ยพ่อเรียกตั้งนานโอ้โหติดแต่มือถือไปเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวทะเลมาเร็ว
ครับ
ไป เที่ยวทะเล
สนุก โอ้ย โอ้ ใจจริงๆฉันนี่
ดีเจเล่นกับน้องด้วยนะลูกอย่ามัวแต่ดูโทรศัพท์ ถึงแล้วดีเจใส่แมสด้วย
ผมไม่อยากลงเลยอะครับพ่อ
โอ้ลงมาเถอะชีวิตจะอยู่แต่กับโทรศัพท์หรือไงพาน้องมาเจอทะเลหน่อย social distancing กับคนด้วยนะ
ในทะเลไม่มีอะไร
เร็วๆพ่อจะล็อกรถมันร้อน
น่าสนใจเลย
เก็บโทรศัพท์ก่อนมานี่เลย เล่นแต่โทรศัพท์จริงๆนู่นเนาะทะเลไปเราไปดูทะเลกันดีกว่า ทะเลตรงนู้น เกาะหนูเกาะแมวเห็นไหม เราดูตรงนี้ไม่ชัดอ่ะหนูเห็นไหม อ่ะโอเคไปขึ้นรถถือว่าวันนี้พามาคลายเครียด ต้องน่ารักใช่ไหมที่ใครกินกัน โอ้ย ปวดท้องอ่ะดีเจเดี๋ยวเปิดประตูแล้วก็เอาน้องลงไปด้วยนะ
ว้าวสนุกจังเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว โอเคอ่ะดีเจกับน้องไม่อยู่แสดงว่าอยู่ข้างบนแน่เลยขึ้นไปดูหน่อยสิ ข้างบนกันแน่เลย อยู่ในห้องนี้แน่เลย น้องเจเค อยู่ไหมลูก หรือว่าไปเล่นห้องพี่ ไปดูห้องดีเจดีกว่าน้องดีเจ เฮ้ยดีเจ
อะไรเหรอ
แล้วน้องเจเคล่ะ
ก็พ่อน้องขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยยังเลยพ่อบอกให้หนูยกน้องลงมาด้วย เฮ้ยน้องติดอยู่ในรถแน่เลย เสียงว่าน้องอยู่ในรถแน่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้องกลัวว่าจะปลอดภัย
โอ้อยู่ในรถจริงๆด้วย
ใช่
เฮ้ย โหติดอยู่ในรถโชคดีที่ไม่นานนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย น้องดีเจ ทีหลังเนี่ยอย่าติดแต่มือถือสิลูก
ครับ ครับ
นี่เห็นไหมพ่อสั่งให้น้องพ่อสั่งให้ดีเจเนี่ยเปิดประตูแล้วก็มาเอาน้องด้วยแต่จริงๆก็ไม่ใช่ความผิดของลูก 100% พ่อเองแหละที่ไม่ระวัง ต่อไปเนี้ยไม่ติดมือถือแล้วนะครับ
ครับ
มีสติมีสมาธิหน่อย และต่อไปเนี้ยพ่อก็จะไม่ประมาทด้วย
ครับ ครับ
โอ้น้องไม่เป็นไรนะคะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
ไม่เป็นไรนะ
เอ้ยทุกคนครับนี่คือละครสั้นที่เราถ่ายมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะครับว่า
ใช่ครับ
อย่าติดแต่โทรศัพท์และผู้ใหญ่อย่างเราก็ไม่ควรประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงได้นะครับ
ใช่
นะคะ ไม่ได้ให้น้องติดอยู่ในรถจริง ๆนะคะ เพราะว่านู่นฝั่งนู้นเปิดประตูอยู่นะคะ นี่ฝั่งนู้นเปิดประตูอยู่
เลยเวลาเธอได้ อ่ะไป เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวทะเลอ้าวดีเจ
ครับ
อยากขับก่อนแล้วให้คุณพ่อเลี้ยงไล่ขังก่อน
เออ
เลี้ยงสามเสียขังก่อน อ่ะ
มืดจังอะ
ทำไม
ถึงเจว่ะครับพ่อ
ครับพ่อ
ไม่ต้องอ่านมาเลยฮะไอ้เล่โทรศัพท์ไป
ครับพ่ออะไรเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว เอ๊ะ
โอ๊ย
เจไม่เนียนเลยอ่ะ
เสียแบบโอ้ยฝันดีนะ
แบบเดินชนมานี่โอ๊ย
เจเอาไม้
โอ๊ย โอ้เจ็บจัง
ถึงกับแบบขยี้หัวแล้วก็เดินออกมาเลย
โอ๊ย
ในตัวเกมก็จะมีแค่บล็อกอากาศ บล็อกหญ้า บล็อกดิน บล็อกหิน บล็อกอิฐ บล็อกไม้ และบล็อกใบไม้ กระจายอยู่ตามโลก และกราฟิกของ
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอให้เธอมาพูดฉันนี้
อ่ะใกล้ถึงทะเลแล้ว โอเคนะ เฮ้ยเจก็ลดการเล่นโทรศัพท์บ้างเถอะลูก น้องเห็นไหมไกลๆนั่นคือเรือบรรทุกสินค้า นั่นก็เรือ นะพี่ของเราอ่ะบอกว่าไม่ชอบทะเลบอกว่าน่าเบื่อนุ่นไปริมทะเลแล้วจิ๊บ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  จิ๊บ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 โอ้โหชอบชอบชอบ น้องดีเจ เฮ้ย เอาเฮ้ยน้องดีเจ
อะไรหรอ
แล้วน้องเจเค
เอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
เฮ้ยดีเจ
อะไรหรอ
แล้วน้องเจเคล่ะ
ก็พ่อเอาน้องขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็พ่อเอาน้องขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เจ ยกขึ้นมาไหมยกขึ้นมาไหม3 4
ก็พ่อเอาน้องขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยยังเลยพ่อบอกให้หนูยกน้องลงมาด้วยตอนพ่อจะเข้าห้องน้ำอ่ะ เฮ้ยน้องติดอยู่ในรถแน่เลย
ถึงเจว่ะผมไม่อยากลงเลยครับพ่อ
ผมไม่อยากลงเลยอะครับพ่อ
โอ้ลงมาเถอะชีวิตจะอยู่แต่กับโทรศัพท์หรือไงพาน้องมาเจอทะเลหน่อย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ